สวัสดีพามาดูงานกันครับวันนี้ทุกคนวันนี้ผมอยู่แถวแถวเอ่อ คลองโอ่งอ่างนะครับงานนี้เป็นงานเดินสายเมนเนาะเดี๋ยวไปดูกันไป นี่ครับตอนนี้เราก็ยึดแหลกไว้แล้วนะ นี่ครับหน้างานของเรา ก็นี่นะครับ วันนี้เรามาดึงสายเมนเบอร์สองร้อยสี่สิบนะ ก็ต้องติดข้างอาคารแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ติดมา ถึงตัวนี้เพื่อที่จะขึ้นไปที่หัวเสาตรงนู้นนะครับ หน้างานของเราก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับทุกคน การไฟฟ้านครหลวงวัดเลียบนะครับ
แข็งโป๊กครับเขตนี้
ก็พามาดูหน้างานกันนะครับวันนี้ บ้านหลังนี้นี่คือ คุณดูดิ น่าจะไม่มีคนอยู่นะ เป็นบ้านเก่าโบราณมากๆน่าจะหลายปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ลูกพี่ช่างผมก็กำลังทำการปาดรูนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายออกมาที่รูนี้นะทุกคน
ก็ไม่ง่ายเลยนะครับงานนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ทำงานของเรามีจำกัดนะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนบาย